วิธีการ cleaning หรือว่า ทำความสะอาดตัวเครื่องพิมพ์บัตรนะครับ เราจะทำความสะอาด ที่การพิมพ์ ทุกๆ หนึ่งพัน ใบนะครับลำดับแรกนะครับ ให้เรานำบัตรพลาสติกที่ ค้างหรือว่ามีอยู่ในเครื่องเนี่ยออกก่อนนะครับ แล้วก็ยกออกนะครับ จากนั้นนะครับให้เราเปิดฝาตัวเครื่อง กดปุ่มเปิดฝานะครับด้านบน แล้วก็เอาตัวริบบอนออกนะครับเอาหมึกออก แล้วก็ปิดฝาเครื่องนะครับ การ์ด cleaning มีสองชนิดนะครับก็คือเป็น Long T Card ก็คือเป็นการ์ดยาว อีกอันนึงนะครับเป็น CR แปดสิบ เป็นการ์ดสั้นนะครับเราก็สลับกันทำความสะอาดได้วิธีการทำความสะอาดด้วยการ์ดสั้นนะครับ ที่ การ์ด cleaning นะครับเราก็ฉีกออกมาเลยนะครับ เมื่อฉีกออกมานะครับเราก็จะได้เป็น การ์ดแบบนี้ก็คือจะมีน้ำยานะครับเราก็เสียบใส่ไปที่ทางช่องการ์ดเข้าด้านหน้านะครับ จากนั้นที่คอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ให้เข้าที่ Start Device and Printer นะครับ จากนั้นคลิกขวาที่ Driver POINTMAN นะครับ แล้วเลือก Printing Preference นะครับ แล้วเข้าที่เมนู Control จากนั้นคลิกที่ปุ่ม Self Cleaning ครับ เมื่อคลิกที่ปุ่ม Self Cleaning ที่หน้าจอก็จะบอกว่าให้เรา Insert a Cleaning Card ซึ่งเราได้ใส่ไปทางด้านหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็คลิก Yes ได้เลย ตัวเครื่องก็จะดึงบัตรเข้าไปทำความสะอาดนะครับก็ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับประมาณสัก หนึ่งนาทีประมาณนี้นะครับ ก็ เสร็จแล้วนะครับพอเครื่องดึงบัตรเข้าไป วิ่งไปวิ่งมา สองสาม ครั้งนะครับ เพื่อเป็นการทำความสะอาดช่องทางเดินก็เสร็จเรียบร้อยก็คลายบัตรออกมาด้านหน้าเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ดึงออกได้เลยนะครับก็ไม่มีความสกปรกนะครับเป็น เครื่องทดสอบเครื่องใหม่นะครับอันนี้คือวิธีทำความสะอาดด้วย บัตรสั้นนะครับ ส่วนบัตรยาวนะครับก็เช่นเดียวกันนะครับ เราต้องดึงตัว บัตรออกจากเครื่องก่อนนะครับเอาออกให้หมดก่อนนะครับแล้วเราก็เปิดฝาเอาริบบอนออกเช่นกัน ถ้าเป็นบัตรยาวนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็แกะออกมานะครับ เราก็จะได้การ์ดยาวแบบนี้นะครับ การ์ดยาวเนี่ยเมื่อเรา insert เข้าไปที่ตัวเครื่องปริ้นนะครับช่องช่อง insert อ่าช่องรับบัตรนะครับมันจะ cleaning ให้เราอัตโนมัตินะครับ เราก็ใส่ได้เลยนะครับ มันจะ ห้าครั้งนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็คือดึงออกได้เลยตัว การ์ดยาวนะครับทีนี้มาดูในส่วนของตัว roller ทำความสะอาดบัตรนะครับซึ่งจะอยู่ภายในตัวเครื่องก็จะเป็นตัว ลูกกลิ้งสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือเมื่อเวลาบัตร เข้ามาจากหลังเครื่องนะครับดูดเข้ามาปุ๊บก็จะผ่านตัว roller ทำความสะอาดตัวนี้ถ้า roller ตัวนี้ดักฝุ่นไว้เยอะนะครับมันก็จะ เกาะติดอยู่ที่ตัว roller สีน้ำเงินนี้เราสามารถถอดตัว roller สีน้ำเงินเนี้ยออกไปล้างน้ำได้ปกตินะครับแล้วก็ดึงออกได้เลยเนาะ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้คือยังใหม่ยังไม่มีความสกปรกอะไรนะครับ เราก็สามารถล้างน้ำแล้วก็ ทิ้งไว้ให้แห้งหรือเราจะใช้วิธีการ เอาตัวเทปกาวนะครับมาลอกตัวฝุ่นที่ติดอยู่ที่ตัว roller ออกก็ได้นะครับ เมื่อทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ใส่เข้าไปในเครื่องนะครับ ตรงนี้นะครับแล้วก็กด กดลงจนสุด ข้อควรระวังในการทำความสะอาดนะครับ ด้านบนนะครับเป็นหัวพิมพ์นะเราก็ต้องระมัดระวัง เพราะว่าตรงนี้เป็นเซรามิกนะครับถ้าหัวพิมพ์แตกแล้วก็จะไม่สามารถที่จะซ่อมได้ก็ต้องเปลี่ยนอย่างเดียวนะครับ ตัว หัวพิมพ์ และเซ็นเซอร์ที่อยู่ในเครื่องเนี่ยก็สามารถทำความสะอาดได้ด้วยตัว cleaning swab นะครับเป็นแบบนี้ก็จะเป็นก้านทำความสะอาดครับ เอาลอกออกมานะครับฉีกออกมา ก้านก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นน้ำยาเหมือนกันนะครับ วิธีการเช็ดทำความสะอาดนะครับ ด้านนี้ที่เป็นเซรามิกนะครับแววๆเนี้ยคือหัวพิมพ์เราก็เช็ดจากด้านใดด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็ยกขึ้นนะครับ แล้วเราก็เช็ดใหม่อีกครั้งหนึ่งเช็ด แล้วยกขึ้น เช็ดแล้วยกอย่างเงี้ยนะครับอ่าอย่าพยายามทำผิดวิธีโดยการถูไปถูกลับอย่างนี้นะครับให้เช็ดแล้วก็ยกเพราะว่าถ้าเราถูไปถูกลับเนี่ยสมมุติว่ามีเศษฝุ่นเม็ดทรายอะไรติดอยู่ที่หัวพิมพ์นี้มันก็จะขูดนะครับสแคตหัวพิมพ์ทำให้เซรามิกแตกเป็นรอยนะครับ เซ็นเซอร์ที่อยู่ในเครื่องอยู่ตรงไหนบ้างนะครับตรงนี้ เราก็เช็ดทำความสะอาดได้เช่นเดียวกัน นะครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ยที่เป็นตาเป็นตุ่มสีขาวๆนะครับ ก็เช็ดทำความสะอาดได้นะครับ ก็เช็ดไป ประมาณนี้นะครับ ที่หัวพิมพ์ อยู่ตรงนี้ ข้างใต้หัวพิมพ์นะครับ ก็จะเป็นตุ่มตาสีขาวๆก็เช็ดได้ นะครับ ก็เช็ดเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เมื่อเรา cleaning เสร็จนะครับ อุปกรณ์ที่เรา cleaning ทั้งหมดเนี่ยเป็นแอลกอฮอล์นะครับ มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ เราก็ทิ้งไว้สักครู่หนึ่ง ประมาณว่าให้แอลกอฮอล์นั้นแห้งนะครับ เพราะว่ามันก็จะแห้งไวอยู่แล้ว แล้วเราก็ค่อยใส่ ผ้าหมึกนะครับ เพื่อที่จะพร้อมพิมพ์นะครับ ก็ใส่ลงไป